สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง เก็บเงินไม่อยู่ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ในมือนี้นะครับก็จะมีเส้นที่บ่งบอกถึงเรื่องราวว่า เจ้าชะตานะครับหรือเจ้าของลายมือเนี่ยสามารถหาเงินได้แต่มักเก็บเงินไม่อยู่ สาเหตุมาจากอะไรเรามาดูกันนะครับ การงานการเงินก็จะเป็นเรื่องของเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนาที่เกิดในมือนี้ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าการเงินเส้นวาสนาการเงินการงานเขาเนี่ยจะมีเส้นขาดเป็นระยะระยะนะครับ ก็คือ ในช่วงชีวิตเนี่ยสามารถหาเงินได้ แล้วก็มีช่วงที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการเงินหรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานเป็นพักๆนะครับ ก็คือช่วงที่ขาดตอน แล้วก็เส้นวาสนาเนี่ยตกที่ช่องหมดเปลืองนะครับ ก็คือบริเวณนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ ช่องนี้ โดยที่ก่อนที่เส้นวาสนาจะตกช่องหมดเปลือง ได้ผ่านเส้นใจนะครับ สัมผัสเส้นใจไปด้วย แล้วเส้นใจเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับ ก็คือไปไม่ถึงเนินพฤหัสนะครับ ทำให้ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างติดตามใจตัวเองนะครับ เชื่อในความคิดความอยากของตัวเอง เมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การงานการเงินที่หาได้ก็มักจะหมดไปกับความต้องการของตัวเอง มักจะเก็บไม่ค่อยอยู่ อันนี้ก็คือเส้นลายมือที่บอกนะครับว่าคนเก็บเงินไม่อยู่เป็นอย่างไร แล้วก็เราจะได้เห็นนะครับว่าหลักๆแล้วอ่ะเราจะวิเคราะห์แค่เส้นวาสนาตกช่องหมดเปลือง ก็มักจะเก็บเงินไม่อยู่แล้ว แต่มีปัจจัยเสริมเข้ามาก็คือเส้นใจนะครับ ที่อยู่บริเวณเนินเสาก็หมายถึงว่าความคิดที่ค่อนข้างมองเห็นถึงความสุขตัวเองมองเห็นประโยชน์ของตัวเองมาก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้เป็นคนที่ตามใจตัวเอง เป็นสาเหตุอีกส่วนหนึ่งที่มาเสริมให้เขาเก็บเงินไม่อยู่ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ สำหรับเส้นที่บอกเรื่องการเก็บเงินไม่อยู่เป็นอย่างไรก็ได้ทราบกันแล้ว ใครที่ชอบศาสตร์ลายมือนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ เรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสตร์ลายมือก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตอบคำถามนั้น สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ